ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอูด้งนะในคลิปนี้นะผมก็จะมาสรุปอัปเดต 4.5 ของ Anime Ranger X กันนะครับผม โดยในอัปเดตนี้ก็จะเป็นอัปเดตของ Bleach Part 2 นะทุกคน เดี๋ยวจะมีอะไรเข้าบ้าง แล้วก็มีตัวอะไรเข้าบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม DD Shop รับ gift game pass ใหม่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden All Star Tower Defense X Anime Vanguard Anime Ranger X พร้อมขายรหัสไก่ map ต่างๆ รับฟาร์มและ AFK ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย 100%เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม โอเค ก็ในคลิปนี้นะผมก็จะสรุปให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มา เรามาเริ่มดูกันที่อัปเดตล็อกกันก่อนเลยนะผม อัปเดตนี้ก็จะเป็นของ Bleach เหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าจะเป็น Bleach part 2เนาะ ซึ่งในตอนนี้ก็พ่อหนุ่มหัวส้มของเราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม อ่ะ มาที่ new unit นะผมก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะ ก็จะมีอิจิโกะ มีป้าฮานะ มีโยรุอิจินะผมตัว Thunder God อันนี้นะ แล้วก็เฟรมกัปตันก็จะเป็นปู่ยามาโมโตะนะครับผม โดยที่อิจิโกะกับ ตัวโยรุอิจินะผมสามารถหาได้จากตัว summon เลยนะทุกคนนี่นะ หาได้ที่ตัว summon เลยนะครับผมนี่นะ นี่ตรงนี้เลยนะครับผมตัว summon อยู่ตรงนี้นะ ก็มันก็จะเข้าตู้บนกับตู้ล่างนะครับผม โอเค มาต่อไปก็จะเป็นตัวป้าฮานะนะผม ซึ่งป้าฮานะเนี่ยจะได้จากตัว Portal นะทุกคน อ่ะ มี Portal อะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมเปิด Portal ให้ดู คือผมไปฟาร์มมาแล้ว ก็จะเป็น Portal ตรงนี้นะทุกคน นี่นะ Portal อันนี้นะครับผม โดยที่ tier 1เนี่ยก็จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 1%นะทุกคน แล้วก็จะมีตัว soul ใหม่ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยว soul เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าแต่ละอันมันหาจากไหนบ้าง แต่ว่าตอนนี้เราเอาตัวละครก่อนนะ ก็ตัวป้าฮานะนะผมหาได้จากตัวประตูเนาะ ซึ่ง tier 1เนี่ยก็จะ drop อยู่ที่ 1%นะ แล้วก็ tier 2นะผม drop อยู่ที่ 3.5%นะครับผม อ่ะ แล้วก็ tier 3 tier 3ไป drop อยู่ที่ 5%นั่นเองนะครับผมตัวป้าฮานะนะ อ่ะ ต่อมาก็คือปู่ยามาโมโตะนะผม ซึ่งปู่ยามาโมโตะเนี่ยตอนแรกทุกคนแบบหากันวุ่นวายมากเลยนะครับว่าหาจากไหนนะ สุดท้ายก็ตัวปู่ยามาโมโตะจะอยู่ในบอส Attack นะทุกคนก็เวลาเล่นจบด่านนะผมมันจะมีโอกาสได้ปู่ยามาโมโตะมาด้วยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้นะ ในส่วนของที่ผมได้มาแล้วทุกคนก็จะเป็นเจ้าตัว นี่นะเดี๋ยวผมใส่ทีมนี้ก่อน อันนี้ทุกคน ผมได้เป็นตัวเจ้าอิจิโกะตัวนี้มาแล้วนะผมเป็น shiny ด้วยนะ ผมไปสุ่มมานะผมตอนที่มันเข้าตู้มานะ แล้วก็ไปสุ่มเป็น buff 0.1 มาแล้วนะผม แล้วก็ตัวโยรุอิจินะผมที่ผมไปได้มาแล้วนะ อันนี้ก็ไปสุ่มเป็น shiny มา แล้วก็ทำเป็น buff dupe มานะ ผมจะหา 0.1 แล้วแต่ว่าหาไม่เจอนะทุกคนก็ได้เป็น buff dupe มาแทนนะผมก็ในส่วนของตัวรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น new content ก็คือตัว portal challenge new อันนี้ก็คือเป็น portal ใหม่นั่นแหละ อันนี้ซึ่งผมให้ดูไปแล้วเนาะตัว portal ใหม่ แล้วก็ new item ทุกคนจะเป็น soul crusher อันนี้นะผม soul crusher อันเนี้ยมันจะอ่ะเดี๋ยวผมรวบเข้าใน soul ไปเลยแล้วกันเนาะก็ในครั้งนี้มันจะมี soul เข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็จะมี soul crusher นะผมซึ่ง soul crusher อันนี้ใช่ไหมเราจะต้องวาร์ปไปที่ upgrade zone ทุกคนซึ่ง soul crusher เนี่ยมันจะสามารถ craft ได้นะ โดยที่ทุกคนมาที่ crafting ครับแล้วก็มาที่ soul อ่ะนี่นะตัว soul crusher ก็จะใช้ของตามนี้ทุกคนใช้เป็นกุญแจนิ้ว Perfect กุญแจ Reroll แล้วก็ตัวRanger Crystal นะผม ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเท่าที่ผมลองอ่านก็คือ มันจะมีโอกาส 33%นะทุกคนที่ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยทุกคนก็คือ เหมือนว่าเราจะได้ตัว เวลาเรา craft soul เหมือนรู้สึกว่า patch นี้เวลาเราไป craft soul ใช่ไหมทุกคน craft soul ตรงนู้นนะ เราจะมีโอกาสที่จะตีแตกด้วยนะทุกคน ซึ่งถ้าเราใส่ไอ soul นี้อยู่มั้ง เราจะมีโอกาสที่จะได้คืนมา อยู่ด้วยนะทุกคนได้คืนมาเยอะขึ้นนะ ได้คืนมาเยอะขึ้น 33%นะทุกคนตรงนี้ เวลาตีแตกเนาะมันได้คืนมา 33%ซึ่งไอ for 20 stage เนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ อาจจะอารมณ์ประมาณว่า ตีครบ 20 ครั้งหรืออะไร อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะทุกคนว่าแปลว่าอะไร แต่ว่ามันคือเวลาเราตีแตกเราจะได้เพิ่มมา 33%นะ เท่าที่ผมแปล อันนี้ในความเข้าใจของผมนะทุกคน ถ้าแปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยครับผม ส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมว่าไอตัว soul นี้มันหมายความว่าไงนะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวก Soul of Blood นะผม ส่วน Soul of Blood เนี่ยจะเป็น Soul Limited นะทุกคนเห็นไหมมันจะมี Soul Limited ก็คือ Soul of Blood กับ Soul of Thundering Fury นะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ส่วนตรงอันนี้หายังไง อ่ะ Soul of Blood เนี่ยมันจะอยู่ในประตูทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมทุกคนน่าจะสังเกตตอนที่ผมเปิดประตูไปแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึง นี่นะทุกคน Soul of Blood จะอยู่ในประตูนะ โอกาสออก 2%ที่ประตู tier 3มาทุกคน แล้วก็ tier 2เท่าไหร่อ่ะผมเปิดให้ดูทีละอันเลย อ่ะ tier 2อยู่ที่ 1%และ tier 1ล่ะ tier 1ก็อยู่ที่ 0.5%นะทุกคน โอเค อยู่ที่ 0.5%เนาะตัว Soul of Blood ส่วน Soul Thundering Fury เนี่ย น่าจะอยู่ในนี้ทุกคน อยู่ใน Ranger นะ ถ้าผมจะไม่ผิด น่าจะอยู่ใน Ran อ๋อ ไม่ได้อยู่ใน Ranger ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอยู่ในไหนนะ มันผมเห็นอยู่แวบๆว่ามันอยู่ใน story หรือเปล่า อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคน ผมจำได้แล้ว อยู่ใน boss rush ใช่ อยู่ใน boss rush ตรงนี้ทุกคน มา นี่ Soul of Fury จะอยู่ตรงนี้นะผม อยู่ตรงนี้นะ 0.5%นะทุกคนในการที่จะได้ตัว Soul of Fury มาเนาะ Thunder of Fury อ่ะ Thunder Fury อ่ะ โอ้ อ่านผิด อ่านไปเรื่อยแล้วทุกคน มัน ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ตอนตี 3แล้วมันก็จะค่อนข้างง่วงนิดนึงนะผม อ่ะ ต่อมา Soul อันนี้อยู่ในนี้ใช่ไหมอ่ะ ต่อไป อ่ะ แป๊บนึงผมย้ายไปก่อน มัน bug นะทุกคนตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ ต่อมาก็จะเป็น Soul Unemployment นะผม แล้วก็ Soul Steel Ball แล้วก็ Soul of Challenge ซึ่งไอ Soul of Steel Ball เนี่ย อยู่ใน raid นะทุกคน มันจะอยู่ใน raid ตรงนี้ อยู่ตรง raid อันนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปดู อ่ะ Soul of Steel Ball เนี่ยจะอยู่ในนี้เลย อ่ะ แล้วก็ Soul of เอ้า Thundering Fury ก็อยู่ในนี้ด้วยนะทุกคน อ่ะ สามารถหาได้จากตรงนี้ด้วยนะ นี่ หาได้ตรงนี้เลยนะผม ไอ Soul of Steel Ball กับ Soul of Thunder Fury นะผม หาได้จากตรงนี้เลยนะ โอเค ในส่วนของ Soul Unemployment กับ Soul of Challenge เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะ craft เอาหรือเปล่า ใช่ไหม craft หรือเปล่า อ้าว ไม่ได้ craft แฮะ อ้าว อยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ทุกคน อันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆว่าไอ soul สองอันนั้นอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยทุกคน คือ ผม อาจจะหาไม่ทั่วนะว่าไอ soul 2อันนี้มันอยู่ที่ไหนนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้ด้วยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าไอ soul 2อันนั้นมันหาจากไหนเนาะแต่ว่าหลักๆที่ผมเจอเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้นะ soul อ่ะ ต่อมากันที่อันนี้ผม warp ก่อน ต่อไปเป็น Quality of Life ซึ่งผมจะบอกเลยว่าโดยรวมแล้วอัปเดตนี้มันไม่ได้เป็นอัปเดตใหญ่นะทุกคน มันจะเป็นอัปเดตที่ส่วนมากจะเพิ่มในตัวของ Quality of Life เข้ามาซะมากกว่านะทุกคน อ่ะ ต่อมานี่ก็คือ อ่ะ มาดูกันที่ Quality of Life อันแรกก็คือ มันจะ add ตัว fragment เนี่ยเข้ามาใน shop ใน raid shop นะทุกคน ไอตัว fragment คืออะไร ตัว fragment ก็คืออันนี้ครับ ไอ fragment อันนี้นะทุกคนนี่ คืออันนี้นะ ตอนนี้เราสามารถหาตัวเจ้า soul fragment เนี่ย ได้จากใน raid shop ด้วยแล้วนะทุกคน นี่ผมว่าไปที่ raid shop เลย นี่ว่ามาที่ raid shop นะทุกคน มันก็จะใช้อยู่ที่ อันละ 600 นะ ผมแลกไปแล้วอันละ 600 นะทุกคน นี่นะ ผมแลกมาแล้วนะ อันละ 600 นะทุกคน ก็รอมันรีมาว่า จะเจอกันที่เท่าไหร่ แต่ว่าผมเจอที่ 600 ก็อาจจะ 600 ตลอดไปหรือเปล่า ก็อันนี้ยังไม่มั่นใจนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอมันรีมานะ ต่อมาก็จะมีการ rework ตัว Soul of Undead นะทุกคน ก็คือเหมือนจะเป็นไอตัว Soul of Undying หรือเปล่า ที่ ก่อนอันนี้มันไอนี่เนาะ แต่ว่าเหมือนอันนี้มันรีมาเป็น Soul of Undead เหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นตัว Soul of Undying แหละที่มัน rework มานะทุกคน แล้วก็ remove reward pop up off at end game ก็คืออันนี้คือมันจะ remove ตัว animation ตอนที่เราจบด่านนะทุกคนที่มันจะมีของเด้งขึ้นมาใช่ไหม อันนี้คือเขาจะ remove ออกไปแล้วนะ ก็เวลาจบด่านมันก็จะเด้งเข้าหน้าเลย อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบตัว นี่ auto retry ทุกคนที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกทีนะไอ้2ตัวนี้นะไอ้ตัว pop up กับตัว retry นะ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปให้ดูอีกทีอยู่แล้วนะ ตรงนี้ครับผม โอเคมาต่อมาก็คือ buff ตัว Trident Gear นะทุกคน อันนี้ผมจะพูดแค่แบบอันหลักๆ แล้วกันนะทุกคน อ่ะ ก็จะมี buff Trident Gear นะ ตอนนี้ที่ buff มา ของ Trident Gear ก็เดี๋ยวผมดูให้นะว่ามัน buff อะไรมานะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว อ่ะ buff Trident Gear เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า buff อะไรมานะ มีใครจำได้ไหมว่ามัน buff อะไรมาบ้างเนาะ ไอตัว cost กับตัว Attack Cooldown แล้วก็ damage ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่า buff อะไรมานะ แต่ว่าเขาบอกว่า buff มานะทุกคน ก็มัน buff อะไรมาใครที่รู้ก็มาคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมว่ามัน buff อะไรมาเนาะในส่วนของค่าตรงนี้ ต่อมาก็ ตัว Unit Select อ่ะตรงนี้ทุกคนตัว Unit Select นะ ก็มันจะอยู่ตรงที่ระบบ Summon นะ ตอนนี้ตู้ Rate Up อะทุกคนเราสามารถเลือกได้แล้วนะ ก็นี่เลยนะทุกคน ตอนนี้คือผมเลือกเป็นอีจิโกะไปนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเผลอไปกดเนี่ย เออผมเผลอไปกดแล้วมันก็ได้เป็นอีจิโกะมา ซึ่งมันจะ cooldown อยู่ที่ 1 วันนะทุกคนก็คือเนี่ย24 ชั่วโมงนะผม ใครที่กดไปเนาะ เนี่ยอย่างเช่นใครที่จะหาไออีจิโกะแล้วแบบมาไม่ทันกลางคืนก็อย่าลืมมากดกันนะทุกคนเนี่ย ทั้งอีจิโกะทั้งโยโรอิจิก็มากดกันได้นะครับผม อ่ะ โดยรวมก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็มีตัวคิมสันโอหรือว่าเจ้าตัวเอโตะที่ ปรับมาใหม่นะทุกคนก็ ถ้าที่ผมลองอ่านดูจาก passive ของเอโตะนะครับทุกคนตอนนี้ก็มันค่อนข้างที่จะโกงใช้ได้เลยนะ อย่าง passive แรกเนี่ยก็คือ ถ้าเอโตะตีตัวที่เหมือนจะติดเลือดไหลอยู่นะ อ๋อเอโตะจะตีติดเลือดไหลทุกคนแล้วก็ตีถ้าตีตัวนั้นน่ะซ้ำๆไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น 5% uncap นะทุกคน ก็คือไม่มี limit ก็คือตีก็แรงขึ้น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 เรื่อยๆเนาะแล้วก็ตัว ultimate เนี่ยที่ปรับมาใหม่ก็คือพอกดปุ๊บใช่ไหมก็จะsacrifice หรือว่าสละ ตัว HP ตัวเองเนี่ย 50%แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับ ability damage เพิ่มขึ้นถึง 150%นะทุกคน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นที่ปรับมาใหม่เนาะ อันนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นแบบโคตรๆเลยนะทุกคน เอาไปเล่นตัว Boss Attack ที่ปรับมาใหม่หาปงหาปู่อะไรเงี้ย ก็น่าจะแบบสุดเจ๋งเลยนะทุกคน อ่ะ มาเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวPop up กับตัว Auto Retire ทุกคน อ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวตัวประตูเนี่ยก็จะ drop จากประตูด่าน 10 เนาะ chapter 10 นะทุกคน ก็มาฟาร์มหาประตู tier 1กันได้เนาะ โอกาส drop 100%นะ ผมก็ drop ทีละ 4 บาน 4 บานนะทุกคน ส่วนตัว Ranger เนี่ยก็จะ drop tier 1เนี่ย act 1ก็คือ drop tier 1 act 2คือ drop tier 2ส่วน act 3ก็จะ drop เป็น tier 3นะทุกคน ก็ตามนี้นะครับผมตัว ประตูเนาะ อ่ะ เดี๋ยว เราไปดู ตัว Auto Retire กับตัว Pop Up กันว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเกมให้ดู เดี๋ยวตัดไปเจอกันในเกมครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะ มา เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเนาะไอเรื่องของตัว Auto Retire กับตัวไอ Pop Up ที่มันหายไปนะทุกคน แล้วก็ตัว Auto Retire เนี่ยเราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนี่นะ เห็นไหม Auto Retire จะขึ้นมาตรงนี้เราก็ติ๊กถูกไปเลยครับผม ก็มันอาจจะ AFK ง่ายขึ้นนะทุกคนทีนี้เราก็อาจจะแบบว่า เวลาเรา AFK เราก็อาจจะไม่ต้องตั้งปุ่ม retire แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องตั้งปุ่มไอ้พวกนั้นแล้ว ถ้า AFK ในมูมูหลังจากนี้ก็อาจจะตั้งแค่ไว้กันหลุดอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะตั้ง auto click ไว้แค่กันหลุดนะ ส่วนตัว retire เราก็อาจจะไม่ต้องตั้งแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามี auto retire นะทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูตอนจบด่านนะว่าตัว pop up ที่หายไปจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูนะปุ๊บ นี่ทุกคนเห็นปะเมื่อก่อนคือมันจะมี pop up เด้งขึ้นมาเป็นแอนิเมชันของให้เราต้องกดติ้งติ้งติ้งก่อนใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้ไม่มีนะทุกคนแล้วก็อันนี้เห็นไหมผมไม่ได้กด retire นะทุกคนมันก็ retire ให้เราเลย แต่ว่ามันจะมี delay นิดนึงนะน่าจะประมาณ 4-5 วินะทุกคนก่อนที่มันจะกด retire ให้เรานะอ่ะโดยรวมของตัว quality of life ที่เพิ่มมาก็มีประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตัดเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการสรุปอัปเดต 4.5 เนาะก็โดยรวมก็จะมีตัวละครใหม่แค่ 4 ตัวนะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกคนมันก็จะเป็นเรื่องตัวของระบบเรื่อง quality of life ซะมากกว่าเนาะอัปเดตนี้มันก็จะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมามากมายนะทุกคนแต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะมีตัวละครใหม่ 4 ตัวเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมได้มา 2 แล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็อาจจะไปหา ป้าฮานะกับตัวปู่ยามาโมโตะมานะครับผมแล้วก็คลิปรีวิวเนี่ยจะตามมาทีหลังนะโดยรวมอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนส่วนมากอย่างที่ผมบอกแหละมันจะเป็นพวก quality of life นะก็คิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะในส่วนของการสรุปอัปเดตเนี่ยคือผมตกหล่นอะไรไปหรือว่ามันละเอียดไม่พอก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกับผมไว้ได้นะทุกคนผมจะได้เอาไปปรับปรุงในการสรุปรีวิวครั้งหน้านะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนผมต้องขอตัวไปนอนก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ตี 3แล้วนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ สวัสดีครับผมรอบที่3นะบ๊ายบายจ้า